ครับ สวัสดีครับ ผมนายกิติศักดิ์เข้าครอง วันนี้ผมได้เอาพระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์พระประธานเกศบัวตูม เอามาลงให้กับ FC ได้ประดับรับชมนะครับ พระพิมพ์นี้นะครับ ก็ได้สร้างในปีพ.ศ. 2414 ปลูกเสกโดยท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีวัดระฆังนะครับ ปลูกเสก แล้วก็ใช้มวลสารเนื้อนะครับ มีเนื้อนะครับ ใช้เนื้อข้าวสุกกล้วยน้ำว้านะครับ กล้วยหอมจันทร์ผสมด้วยน้ำมันตังอิ๋วกับปูนเปลือกหอยนะครับ แล้วก็ผงพุทธคุณทั้ง 5 แล้วก็มีช็อกเหลือง เศษผ้าหักแตกพระกำแพงดินศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เนื้อแล้วก็เศษอัญมณีนะครับ พวกหยกพวกอัญมณี แล้วดินศักดิ์สิทธิ์ดินเจ็ดวงดินเจ็ดป่าดินเจ็ดท่าดินเจ็ดสระดินนะครับ แล้วก็มีน้ำว่านมีว่านนะครับ องค์นี้ใส่ว่านครับ เป็นพุทธคุณแรงนะครับ แล้วมีแร่ธาตุกายสิทธิ์พวกเหล็กไหลผงไพดำนะครับ แล้วก็มีเศษผงทองคำแท้ๆนะครับ เรียกทองบางสะพานนะครับ มีส่วนผสมอยู่ในองค์พระนะครับ แล้วผมจะสโคปด้วยกล้อง 1,600 เล็กให้ดูว่าพระที่มีอายุสร้างมาในปีพ.ศ. 2400 ในปีพ.ศ. 2414 นะครับ ในสมัยนั้นเจ้าพระคุณท่านก็มีอายุอยู่ประมาณ 83 พรรษานะครับ ก็ดูว่าพระนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงมากน้อยขนาดไหนครับนะครับ พิมพ์นี้ก็เรียกพิมพ์พระประธานเกศบัวตูมนะครับ เป็นพิมพ์ที่สวยงามมากครับ สวยงามมากครับ และคมชัดนะครับ ดูนะครับ สวยงามจริงๆนะครับ แล้วก็มีส่วนผสมมีช็อกเหลือง มีเศษผ้าแต่ผ้ากำแพง มีพวกหยกนะครับ พวกหยกหินสี แล้วก็จะมีพวกอัญมณีนะครับ มีแร่ธาตุกายสิทธิ์นะครับ ดูนี่คือวิธีดูนะครับ แล้วก็มีส่วนผสมของน้ำว่านเยอะครับ องค์นี้ใส่ว่านนะครับ น้ำว่านเยอะมากครับนะครับ สวยงามครับ เป็นนะครับพิมพ์นี้จะสวยงามครับนะครับ พิมพ์นี้เรียกพิมพ์เกศบัวตูมนะครับเห็นไหมครับ พระเกศท่านเป็นตุ่มๆตรงนี้ไหมครับ สวยงามไหมครับ ดูพระกันพระพักสวย พระกันสวย พระพักสวยนะครับ พระสอนะครับ แล้วก็สังกตินะครับ ร่องสองร่องชัดเจนนะครับ แล้วก็มีเส้นนิสีนะสวยนี่ครับ แล้วก็ตรงนี้จะไม่มีชายจีวรนะครับ ถ้าพิมพ์นี้ไม่มีชายจีวร แล้วก็มีเส้นนิสีนะคือฐานมีสองเส้นนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของพระพิมพ์นี้นะครับ สวยงามนะครับ แล้วก็ซุ้มนะครับ ซุ้มระฆังตรงนี้ครับจะบานเหมือนระฆังนะครับ เป็นลักษณะธรรมชาตินะครับ นี่คือสวยงามนะครับ เอาลงให้ FC ได้ประดับรับชมได้เรียนรู้ได้ศึกษานะครับ ตอนนี้เราขยายด้วยกล้อง 1000x นะครับให้ท่านดูครับนี่ครับ ดูความสวยของพระนะครับ ครับดูครับสวยงามเนื้อจะหนุบนุ่มนะครับแล้วมีคราบน้ำว่านเต็มไปหมดนะครับสวยงามครับโอ้ยมีมวลสารเยอะครับมีช็อกเหลืองด้วยครับมีช็อกเหลืองมีเศษพระหักแตกพระกำแพงนะครับโอ้ยมีทองคำด้วยครับนี่ครับทองคำสวยงามมากครับอยู่บนหัวไหล่ครับเนี่ยทองคำ นี่ครับเดี๋ยวลองซูมให้ดูก็ได้ครับนี่ทองคำครับ เนี่ยทองคำครับเห็นไหมครับ สวยงามมากครับโอ้สวยงามครับ นะครับ เดี๋ยวดงสโคปให้ดูครับโอ้ยความสวยพระ สวยงามมากครับ เนื้อนุ่มมากครับเนี่ย พระสมเด็จคลังดูง่ายคือเอกลักษณ์ดูคือให้เนื้อให้หนุบนุ่มครับ เนื้อนุ่มถ้าเนื้อแข็งกระด้างน่ะคือจะเป็นพวกของพระวังหน้านะครับวังหน้าสร้างที่วังหน้านะครับหรือวังหลวงนะครับ วัดระฆังก็จะนุ่มอย่างนี้ครับนี่ครับนุ่มแล้วยุ่ยครับ เพราะว่าเขาใช้ของ สิ่งที่ส่วนผสมที่สามารถเสื่อมสภาพได้นะครับพวกดินปูน เปลือกหอยพวกข้าวนะครับเป็นธรรมชาติอยู่แล้วครับ นี่ครับวันนี้คืออะไรยังไม่รู้ครับต้องไปสโคปดูครับ นี่เสร็จอย่างเงี้ยเราต้องสโคปดูทีครับนะครับ นี่ครับ นี่อย่างเงี้ยเราต้องไปสโคปดูครับ เพราะว่าเราก็ไม่ดูไม่ชัดเจนครับ ผงอย่างนี้เราดูออกผงทองครับ <coughs> สวยงามมากครับโอ้ยผงทองเยอะครับ องค์นี้มีผงทองเยอะมากครับ การเซตตัวของข้างๆครับ ชัดเจนครับ ครับนี่ผมลงขยายด้วยกล้อง 1600x ให้ดูนะครับ เจอทองคำพอดีเลยครับ นี่ครับพระพิมพ์ พระประธานเกศบัวตูมนะครับ สวยงามครับ นี่ครับเกศบัวตูมครับสวยไหมครับ เกศบัวตูมนะครับ พระนี่สวยมากครับองค์นี้ครับ จัดว่าสวยมากครับดูครับดูการเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนแปลงและการเสื่อมสภาพของเนื้อพระที่ยุ่ยอยู่ด้านในครับนี่ครับดูการยุ่ยนะครับดูครับ เนื้อจะหนุบนุ่มอย่างนี้ครับเนื้อท่านจะสวยงามครับหนุบนุ่มเป็นหลักธรรมชาติเพราะของที่ได้มาส่วนผสมก็มีของที่เสื่อมสภาพได้ย่อยสลายได้นะครับเป็นหลักธรรมชาติอยู่แล้วครับวิธีดูของเก่าโบราณนะครับ นี่ครับดูกันนุ่ย สวยมันเงาสวยงามครับ นะครับ สวยครับดูครับ นี่ครับเรา <coughs> มีทองคำด้วยครับเห็นไหมครับเม็ดใหญ่นะครับเนี่ยถือว่าจัดว่าใหญ่นะครับ เป็นเม็ดนะครับเป็นเม็ดเป็นเม็ดไม่ใช่เป็นผงนะครับเป็นเม็ดเลยเป็นก้อนเลยครับทองคำเป็นก้อนเลยครับเห็นไหมครับ สวยงามไหมครับ นี่ครับ เจอแคลไซต์ทับถมหมดแล้วครับ ทองคำครับสวยงามมากครับ อันนี้เศษพระอ่างแตกพระกำแพงครับโอ้ยสวยงามครับครบเลยครับ ยุ่ยครับไหมครับ วิธีการดูเศษผ้าแตกต้องยุ่ยอย่างนี้ครับแล้ว ก็มีการเปลี่ยนแปลงนะครับมีแคลไซต์งอกขึ้นมาครับเป็นธรรมชาตินะครับ เขียวๆนี่อะไรครับผมพยายามดูนะครับ ไอ้สีฟ้านี่ครับ หยกครับโอ้ยผมนึกว่าเสร็จผมนึกว่าคราบดินศักดิ์สิทธิ์นะครับหยกครับ หยกฟ้ามีเหมือนกันนะครับ หยกฟ้าดินสีครับสวยครับ เขาเรียกเป็นพวกหินครับหิน พวกนี้เป็นหินศักดิ์สิทธิ์นะครับคุณอัญมณีครับ โอ้ยนี่ครับช็อกเหลืองครับเนี่ย โอ้ยช็อกเหลืองครับเห็นไหมครับนี่ท่านดูไว้ครับช็อกเหลืองเป็นลักษณะนี้ครับเห็นไหมครับอยู่ในพระยุคต้นยุคกลางมีหมดแล้วครับนี่ครับช็อกเหลืองครับพวกนี้ช็อกเหลืองครับนี่ครับ นี่ครับ เนี่ยช็อกเหลืองครับ ช็อกเหลืองครับโอ้ย เศษพระแตกพระกำแพงดูครับมีแร่ธรรมขามด้วยครับดูแร่มะขามนะครับเห็นไหมครับแร่มะขามเดี๋ยวนี้อยู่ในองค์พระนะครับคือเศษเขาแบบนี่ครับเดี๋ยวโอ้แร่มะขามเต็มเลยครับนี่ครับเห็นไหมครับเหมือนที่ผมลงให้ดูนะครับนี่ครับจ้ำๆนี่ครับเห็นไหมครับแร่มะขามนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับจะยุ่ยครับนี่ครับ เนี่ยเศษผ้าแตกพระกำแพงดูไว้ครับเนี่ยจะมีสีจ้ำๆออก จ้ำๆพวกนี้คือแร่ดอกมะขามครับเนี่ยนี่ครับเพราะยังไม่สุกสัมผัสนะครับ โอ้ยสวยงามมากครับ ดูไว้ครับดูไว้ครับเจอแคลไซต์ทับถมเสื่อมสภาพยุ่ยหมดนะครับทำไมถึงยุ่ยก็ พระซุ้มกอเขายุ่ยอยู่แล้วครับนี่ครับดูไว้ครับ โอ้ยสวยครับ อายุเขา1,800 ปีไม่ยุ่ยได้ไงครับโอ้ดูครับนี่ครับ โอ้สวยงามมากครับ องค์นี้สวยมีผงถ่านนะครับมี ดำๆพวกนี้ครับโอ้สวยงามครับ ใครเห็นองค์นี้ร้องจากเลยครับ มีทั้งทองมีทั้งอะไรครับดู แล้วทองบางสะพานด้วยมั้งที่เขาบอกกันนะครับ ในตำราเขียนว่าทองบางสะพานด้วยนะครับ โอ้เหล็กไหลครับดูเหล็กไหลเม็ดเดียวครับนี่ เม็ดเล็กๆครับเหล็กไหลครับโอ้โหมีเหล็กไหลด้วยครับดูเนี่ยเหล็กไหลครับดูครับวาบเลยครับ สวยงามครับเหล็กไหลครับเนี่ย สวยครับโอ้ยดินสีฟ้านะครับโอ้ดินศักดิ์สิทธิ์นะครับดินพวกนี้ดินศักดิ์สิทธิ์ครับ โอ้นี่แตกครับเนี่ยแตกออกไปครับเนี่ย จะหลุดแล้วครับเนี่ยหลุดไหมโอ้ไม่หลุดแล้วครับเพราะว่าเจอแคลไซต์ทับถมงอกทับแล้วครับ ดูครับโอ้สวยงามครับ สวยมากครับโอ้ยนี่ครับผมอยากรู้เห็นอันนี้ว่านี่คืออะไรครับสีฟ้านี่สวยมากครับ เขาบอกดินเจ็ดท่าครับไม่ใช่ครับหยกครับโอ้โหพวกตระกูลหยกพวกหินสีครับโอ้ยดูครับ พวกตระกูลหยกหินสีครับโอ้ย เศษครับดู สวยงามมากครับดูครับแคลไซต์ทับถมไปหมดแล้วครับ ดูครับ โอ้นี่เศษพังแตกพังกำแพงโอ้นี่ โอ้ยสวยสวยสวยครับดูครับโอ้ดูครับ มีแร่ดอกขามจ้ำๆเป็นจุดๆแดงๆข้างในครับไม่จุดแดงๆจ้ำๆนะครับ นี่ครับเจอแคลไซต์ทับไปหมดแล้วครับดูครับทับหมดแล้วครับแล้วมีสีเขียวด้วยครับเขียวคืออะไรอีกครับเนี่ย เขียวดินเจ็ดป่าหรือเปล่าไม่ใช่หยกอีกครับ เศษหยกครับโอ้ยเยอะมากครับโอ้นี่ยุคปลายพระสร้าง2414ตอนท่านมีอายุ83ปีอยู่พวกนี้มวลสารเต็มที่แล้วครับใส่เต็มที่แล้วครับ ใส่เต็มที่แล้วครับ นี่ครับหยกนั่นเลยครับดินสีหยกครับโอ้โหพวกหยกพวกไอ้อัญมณีครับพวกหินนะว่าไงหินโอ้ทั้งนั้นเลยครับพวกนี้ครับ โอ้สวยงามครับดู โอ้สวยงามครับ มีชิ้นเล็กๆนี่อะไรครับเนี่ยเศษภาคแตกพระกำแพงแน่นอนครับสีส้มๆเนี่ย อ้าวใช่ด้วยครับยุ่ยครับจะยุ่ยครับเห็นไหมครับดีเอจะเหมือนกันหมดครับถ้าของแท้ครับ ครับถ้าเป็นของที่ไม่ใช่ก็จะไม่ออกแบบนี้ครับออกคล้ายๆครับพอสโคปแล้วจะไม่เหมือนกันเลยครับ แตกต่างกันเยอะเลยครับ นี่ครับ แคลไซต์ทับถมแล้วครับ โอ้โหนี่ครับโอ้โหตรงหัวเข่ามีอีกครับ ภาษาเราครับ โอ้สวยมากครับ โอ้สวยมากครับดูครับ เป็นธรรมชาติครับเนี่ยธรรมชาติครับ โอ้สวยสวยงามครับสวยงาม ดูด้านหลังครับ เดี๋ยวถ้าใครอยากได้ก็มาร่วมซื้ออุปกรณ์ก่อสร้างนะครับ เรามีไม่กี่องค์หรอกครับแล้วก็ใครมาก่อนก็ได้ก่อนนะครับโอ้สวยงามครับดู สวยไหมครับ มีไม่เหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าองค์มีผมมีอยู่5องค์ไม่เหมือนกันครับบางองค์ก็แถวมวลไอ้มวลสารแทบไม่มีเลยบางองค์ครับ <laughs> บางองค์แทบไม่มีเลยครับโอ้โหสวยอันนี้คืออะไรครับ ผมยังไม่รู้เลยครับคืออะไรหยกแดงครับโอ้โหนี่หยกแดง โอ้โหเศษหยกแดงครับ หยกแดงโอ้ย อันนี้ไม่ได้สีแดงครับโอ้โห เศษหยกแดงครับโอ้โหดูดิครับ โอ้โหอัญมณีสีแดงโอ้โหสวยงามมากครับตอนแรกว่าเศษภาคแตกพระกำแพงนี่เศษภาคแตกพระกำแพงเป็นอย่างนี้ครับ นี่ครับเห็นไหมครับ นี่ครับเป็นจ้ำๆจุดๆๆนะพวกนี้ก็เป็นพวกไอ้แร่ดอกมะขามครับจุดๆนะครับ จ้ำๆครับไหมครับ โอ้สวยงามครับในการเสื่อมสภาพครับ ดูการเสื่อมสภาพครับ สวยงามมากครับ โอ้นี่ช็อกเหลืองครับ ช็อกเหลืองเจอแคลไซต์ขึ้นทับถมแล้วครับไหมครับ เห็นครับทับถมหมดแล้วครับ หินสีนะครับ พวกนี้หินสีหยกนะครับหินสี เรียกอัญมณีครับนี่ครับเศษครับ เศษบางๆครับกระเทาะเขาตำแบบบางๆแล้วก็มายุเป็นสีเป็นเศษเล็กเศษน้อยเศษปัก นะครับ โอ้พวกเหล็กไหลครับ โอ้องค์นี้มวลสารนี่เด็กผมพุทธคุณทั้งห้า มวลสารเยอะครับองค์นี้ครับ นี่แหละครับเป็นก้อนครับโอ้ย อันนี้เป็นคราบดินคราบดิน คราบดินเจ็ดป่า โอ้นี่เม็ดหนึ่งครับอยู่ปลายเลยครับนี่ เศษพระกำแพงครับโอ้ยนี่ครับเหมือนกันเดะเลยครับ เห็นไหมครับนี่ครับ นี่เศษพระกำแพงครับโอ้ยครับ คือบอกมีหลายสีนะครับเศษพระกำแพงนะครับเห็นไหมครับ มีหลายสีนะครับ นี่ครับดูองค์จริงครับเนี่ยผมเอาพระกำแพงองค์จริงดูนะครับนี่องค์จริงอยู่นี่ครับนี่องค์จริงนะครับ องค์จริงให้ดูนะครับ นี่ครับเหี่ยวย่นนะครับท่านดูครับ เนี่ยเหมือนกันเลยครับนี่ ดูเหมือนกันเลยครับ นี่ครับเหมือนกันเลยครับนี่ครับ เนื้อเดียวกันเลยครับเนื้อยุ่ยเลยครับ แล้วจุดและมุมไม่เหมือนกันนะครับแล้วแต่มุมนะครับ มุมไม่เหมือนกันนะครับดูครับ ถ้าเราดูนี่เราไม่สโคปเราต้องสโคปครับเพราะเขาเศษเล็กนะครับ อันนี้องค์ใหญ่คือผิวนอกผิวนอกเขาจะดูอีกแบบหนึ่งแต่ผิวในอีกแบบหนึ่งนะครับถ้าเราสโคปดู เนี่ยครับถ้าเจอผิวนอกๆถ้าเจอพระสมเด็จระฆังมีผิวนอกเหมือนพระสุกรนะครับ เราก็ จะเห็นครับจะเป็นลักษณะนี้ครับ พระสุกรที่อยู่ในพระสมเด็จระฆังนะครับ นี่เห็นไหมครับจะเหมือนองค์เมื่อกี้เลยครับเห็นไหมครับเหมือนซุ้มกอนะครับเดี๋ยวคลิปนี้จะดูต่อไปครับเห็นไหมครับเหมือนกันเลยครับสีเดียวกันเลยครับจะได้เข้าใจครับเห็นไหมครับคืออันนี้คือผิวนอกของพระซุ้มกอถ้าผิวในก็จะออกส้มละเอียดกว่านะครับ นี่คือผิวนอกนะครับที่เวลาเขาโขกเขาตำนะครับนี่คือผิวนอกของพระซุ้มกอนะครับที่เราจะใช้สโคปนี่ครับคอยดูนะครับ เขาจะเหมือนกันนะครับเขาจะเหมือนกันนะครับคอยดูนะครับ แล้วก็องค์นี้ครับคอยดูนะครับ ก็จะเหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับเขาจะเหมือนกันครับคอยดูสโคปนะครับ เห็นไหมครับสีเดียวกันเลยครับเห็นไหมครับคือนี่ผิวนอกครับถ้าเจอผิวนอกจะเป็นลักษณะนี้ถ้าผิวในจะออกส้มๆนะครับนี่ครับนี่คือผิวนอกครับ ผิวนอกเป็นอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับเหมือนกันเด๊ะเลยครับเอาคอยดูนะครับท่านดูไว้นะครับ ดูไว้นะครับ ทีนี้ท่านไปดูพระตรงพระสมเด็จระฆังนะครับ ปื๊ดนะครับ เนี่ยเราพยายามเอาใจลูก FC จะได้เป็น ดูเป็นครับนี่ครับปื๊ดเหมือนกันนะครับเห็นไหมครับ เหมือนกันเด๊ะเลยครับเห็นไหมครับนี่คือผิวนอกของพระซุ้มกอครับดูไว้ครับ ขยายใกล้ๆครับนี่ครับชิ้นเล็กนี่ครับ ชิ้นไม่ใหญ่นะครับเห็นไหมครับเหมือนกันไหมครับ นี่คือพระซุ้มกอนะครับนี่คือ DNA ของพระซุ้มกอคือเราเอาพระซุ้มกอมาเทียบให้เคียงให้ดูนะครับครับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้นะครับครับสวัสดีครับ